สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับคุณครูเกษณีนนทธรรมนะคะ วันนี้คุณครูจะมานำเสนอในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ค่ะ สำหรับสาระการเรียนรู้ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องความสำคัญของภาษาไทย เกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญของชาติ วันสำคัญเกี่ยวกับศาสนา และวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ความสำคัญของภาษาไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยที่เรียกว่าลายสือไทย ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นับแต่นั้นมาชาติไทยจึงมีอักษรไทยเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะ ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงบันทึกไว้ในหลักศิลาจารึกนั่นเองค่ะ ความสำคัญของภาษาไทย นักเรียนคิดว่าภาษาไทยมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ ใช่ค่ะ ภาษาไทยใช้พูดเพื่อการสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจกัน ภาษาไทยใช้เขียนเพื่อถ่ายทอดข้อความแทนการพูด และภาษาไทยใช้อ่านเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาที่เป็นตัวหนังสือค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดภาษาไทยให้คงอยู่สืบไปค่ะ หัวข้อที่สอง วันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ หัวข้อที่ สองจุดหนึ่ง วันสำคัญเกี่ยวกับชาติ วันสำคัญเกี่ยวกับชาติไทย เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้นค่ะ ข้อที่หนึ่ง วันชาติไทย นักเรียนทราบไหมคะ วันชาติไทยคือวันอะไร วันชาติไทยเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ เดิมวันชาติไทยกำหนดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปัจจุบันเปลี่ยนไปเป็นวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกๆปีค่ะ สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันชาติไทย ก็จะมีการเดินสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณค่ะ วันสำคัญเกี่ยวกับชาติ เรื่องที่สอง วันรัฐธรรมนูญ วันรัฐธรรมนูญตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานรัฐธรรมนูญให้กับปวงชนชาวไทย ซึ่งรูปภาพที่เราเห็นนี้ เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ สองจุดสอง วันสำคัญทางศาสนา หัวข้อที่หนึ่ง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เรื่องแรกคือวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนา อันเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา คือโอวาทปฏิโมกข์แก่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ องค์ ที่เดินมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในหัวข้อที่สอง วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ประสูติหมายถึงการเกิด ตรัสรู้หมายถึงการบรรลุธรรม และปรินิพพานหมายถึงการตาย ซึ่งเหตุการณ์สามสิ่งนี้เกิดขึ้นในวันเดียวกัน แต่แตกต่างกันตรงปีที่ที่เกิดเหตุการณ์เท่านั้นเองค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในเรื่องที่สามคือวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าการประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก ให้มีพระสาวกรูปแรกขึ้นในพระพุทธศาสนาค่ะ และเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามประการ นั่นก็คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในเรื่องที่สี่ วันเข้าพรรษาค่ะ วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระสงฆ์จะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดฤดูฝน เป็นเวลาสามเดือน กิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนทำก็คือ การไปทำบุญตักบาตรที่วัด การร่วมแห่เทียนเข้าพรรษา ถวายเทียนเข้าพรรษา หรือแม้กระทั่งถวายหลอดไฟให้กับพระสงฆ์ค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในเรื่องที่ห้า วันออกพรรษา วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด สิ้นสุดระยะเวลาจำพรรษาสามเดือนของพระสงฆ์ กิจกรรมที่ทำในวันออกพรรษาก็จะมีกิจกรรมตักบาตรเทโวค่ะ กิจกรรมที่ชาวพุทธปฏิบัติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีดังนี้ค่ะ ทำบุญตักบาตร ปฏิบัติธรรม ฟังธรรมเทศนา เวียนเทียน หล่อเทียนเข้าพรรษาหรือถวายหลอดไฟ ถวายผ้าอาบน้ำฝน เป็นต้นค่ะ วันสำคัญทางศาสนา วันสำคัญทางศาสนาคริสต์ เรื่องที่หนึ่ง วันอาทิตย์ ทุกๆวันอาทิตย์เป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์ ชาวคริสต์ทุกคนจะปฏิบัติศาสนกิจที่โบสถ์ ร่วมพิธีมิชาบูชาพระเยซูเจ้าและรับการไถ่บาปจากพระองค์ มีการภาวนาและสรรเสริญพระเจ้าค่ะ วันสำคัญทางศาสนาคริสต์เรื่องที่สอง วันคริสต์มาส วันคริสต์มาสตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูเจ้าค่ะ วันสำคัญทางศาสนาอิสลาม เรื่องที่หนึ่ง วันอีดิลอัลฮา วันอีดิลอัลฮาเป็นวันที่มุสลิมทั่วโลกร่วมเฉลิมฉลอง เป็นพิธีการประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะค่ะ วันสำคัญทางศาสนาอิสลามเรื่องที่สอง วันเมาลิดนบี วันเมาลิดนบีเป็นวันคล้ายวันประสูติของศาสดามูฮัมหมัด ซึ่งเป็นศาสดาสุดท้ายของอิสลาม มูฮัมหมัดเป็นบุคคลที่เพียบพร้อมไปด้วยความประเสริฐหลายด้าน อย่างเช่นความสัจจะ ความซื่อสัตย์ ท่านได้รับสมัญญานาม อัลซอดิก ผู้มีวาจาสัจจะ และอัลอามีน ผู้มีความซื่อสัตย์ค่ะ วันสำคัญทางศาสนาอิสลาม เรื่องที่สาม วันอีดิลฟิตริ วันอีดิลฟิตริตรงกับวันที่หนึ่งเดือนที่สิบของเดือนอิสลาม เป็นวันเฉลิมฉลองหลังการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน มีการจ่ายซะกาต หรือเรียกอีกหนึ่งว่าการจ่ายอาหารแก่คนยากจนค่ะ สองจุดสาม วันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจและศรัทธาของปวงชนชาวไทย นำมาซึ่งความสงบสุขและความสามัคคีของคนในชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์จึงมีความสำคัญยิ่งต่อสังคมไทย เราจึงต้องแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญที่เกี่ยวข้องค่ะ วันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องที่หนึ่ง วันจักรี วันจักรีตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปี อันเนื่องมาจากเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงเสด็จปรับดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และเป็นวันครบรอบการก่อตั้งราชวงศ์จักรีค่ะ นอกจากนี้เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสร้างกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของไทยอีกด้วยค่ะ จึงนับเป็นวันครบรอบกรุงเทพมหานคร ซึ่งในปัจจุบันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานครมีอายุครบ สองร้อยสามสิบเก้า ปีนั่นเองค่ะ วันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องที่สอง วันฉัตรมงคล วันฉัตรมงคลเป็นวันสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เถลิงถวัลย์พระราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งราชวงศ์จักรี และราชอาณาจักรไทย ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับเป็นวันมหามงคลของชาติ และวันบรมราชาภิเษกอย่างสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีค่ะ วันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องที่สาม วันปิยมหาราช ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยพระองค์ทรงเป็นที่รักอย่างล้นเหลือของพสกนิกร ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ พระองค์จึงได้รับการถวายพระราชสามัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งมีความหมายว่า พระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนค่ะ วันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องที่สี่ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติของทุกปีค่ะ ตรงกับวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินที่ประชาชนชาวไทยให้ความจงรักภักดี ดอกที่ใช้แทนสัญลักษณ์ของวันแม่ก็คือ ดอกมะลิ เพราะเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ลึกซึ้งที่แม่มีต่อลูก เป็นความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาที่ไม่มีสิ้นสุดค่ะ สำหรับช่วงสุดท้ายคุณครูขอฝากภาระงานให้กับน้องๆนะคะ ให้น้องนักเรียนนำแบบประเมินตามมาตรฐานและตัวชี้วัดชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเล่มสีชมพูขึ้นมาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเปิดไปในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ในจุดเน้นที่สามนะคะ และจุดเน้นที่สี่ทั้งหมดสองหน้าให้น้องทบทวนตอนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับสุดท้ายนี้คุณครูเกษณีขอฝากให้น้องนักเรียนกลับไปทบทวนในเรื่องของรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ที่คุณครูมอบให้นักเรียนในวันนี้นะคะ ทั้งไปทบทวนในคลิปวิดีโอการสอนและในหนังสือเรียนหน้าที่พลเมืองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเกษณีขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ